พี่ซื้ออันนี้มาลอง ที่เปิดขวด 6 in 1 เป็นพลาสติกนะ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยเอาไว้สำหรับแงะขวดใช่ไหม ตรงนี้เขาจะมีความคมนิดนึงทุกคน คือวิธีการใช้ของเขาก็คือแงะ แกะ งัด บิด และอันที่พี่กรี๊ดมากที่สุดก็คือเขาสามารถที่จะฉีกซองขนมได้พึกอย่างง่ายดาย เยอะมากเลยอะ หกอย่างเนี่ย เราจะมาลองทั้งหมดนี้กัน อันแรก เฮ้ย easy อันที่สอง เชียส เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปทำโปรเจกต์ถัดไป เดี๋ยวรอดูนะ อันที่สาม ไม่ เราจับลงไปสุดเลยป่ะนะ แล้วเราค่อยบิดอ่ะ โอ้ โอ้ ง่ายจริง อย่างนี้ ขวดนี้ก็ง่ายสิคะ เอา คุณแกะให้ผมละ easy วันนี้มันจะราบรื่นเลยขนาดนี้เนี่ย อันที่ห้า แค่ปบแล้วก็รูดออกมาเลย ยังไม่มีเลยอะ ยังไม่มีเลย ทีนี้สิ แบบนี้แล้วรูดออก อียา โอ้ ได้จริงด้วย อือกึ่ง อือกึ่ง
อันสุดท้ายก็คือเปิดฟอยล์ได้ทุกคน ให้ใช้ตัวตรงนี้มา อย่างนี้แล้วดึงอ่ะ โอ้ ได้ง่ายจริง